พันหนึ่งร้อยเก้าบาท
สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ ตอนเราก็สู่ช่องทีมงานบอเป็นซาว Channel ทางช่อง YouTube
ครอบครัว ครอบครัวท่านสทอัตพลเมืองจันทร์จากบ้านบกหนึ่งพันบาทครับ
นะครับ มื้อนี้วันที่ สิบห้านะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประกาศไปแล้วนะครับครอบครัว
ไม่ใช่
นะครับ
กระเตือนบ่ โมนึกอาซิงดานะครับนะผู้ตั้งแล้ว
มื้อนี้ นะครับงานไหว้พระธาตุนะครับ วัดเมืองจันทร์นะครับตำบลเมืองจันทร์
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อย
อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับอ่ะมื้อนี้
จากท่าน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนาะ
เป็นมื้อสุดท้ายมื้อทอดผ้าป่านะครับ
ครอบครัวคุณพ่อลาสั่งทองนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดบาทครับ
อ่า ยามมื้อแลงนะครับ มีมหรสพนะครับสมโภช
ๆครอบครัวคุณทองใสเมืองจันทร์จากบ้านเมืองจันทร์นะครับหนึ่งหมื่นบาทครับ
ตลอดคืนนะครับ แล้วก็
มีมาอีกไหมครับหรือว่าหมดแล้ว
ขอบคุณพ่อป่าครอบครัวนะครับจาก
มีนะครับหมอลำเนาะพี่น้องนะครับอ่าทีมงานหมอลำคำฝนร่วมมิตร
พี่น้องชาววัดเมืองจันทร์นะครับ ซึ่งหลายท่านก็
นะครับอ่ะเตยโซตายนะครับ
มีหลายกองนะครับมีหลายกองมีก็กองละหนึ่งพันบาทหรือว่ากองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่า
นำทีมด้วยนะครับอ่าคุณพ่อวิทูล นะครับคำฝนร่วมมิตร
หลายท่านหลายครอบครัวก็
อ่านะครับมือแรกนะครับอ่ะ
ทำมานะครับหลายกองนะครับหลายกอง
ทีมงานนะครับคนไว้กำลัง อ่าเฮ็ดงานนะครับ
ครับตอนนี้ก็ รอ
อ่ากำลังคนละไม้คนละมือนะครับมือแรงเตรียมความพร้อมให้พี่ให้น้องได้
รอรวมเงินก่อนนะครับ นับแบบ รวมๆไปก่อน
เตยโซ่ตายนะครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับ
พอชี้แจงให้ท่านทั้งหลายได้ทราบนะครับรอแป๊บนึงนะครับไม่นานนะครับรอแป๊บนึงไม่นาน
สถานที่มื้อนี้อาจสิแคบ
คุยกันไปก่อนนะครับก่อนที่จะ
นะครับอ่าที่ก็ลงได้ซ้ำที่ลงได้
ทองนะครับ
เดี๋ยวคณะกรรมการ
นะครับ นะครับ มื้อแรกนะครับ
รวมยอดเนาะ
มารวมยอด
กรรมการรวมยอดรวมยอดเสร็จก็จะได้แจ้งยอดทั้งหมดนะครับในวันนี้ที่มีการทอดถวายในวันนี้
ลูกทุ่งหมอลำนะครับคำฝนร่วมมิตรนะครับพร้อม
น่าจะไม่
นะครับทั้งหมด
ด้วยนางเอกบาสนะครับปันธมันนะครับ
ยี่สิบนาทีก็น่าจะเสร็จนะครับ
ไม่ถึงไม่ถึง
ปัดปะธมันนะครับ
ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับจากนั้นพอแล้วก็
เอ่อ
แล้วก็พระเอกดาวรุ่งนะครับ
รับ วัตถุมงคลจาก
หนึ่งเพชรพลานชัยนะ
ครอบครัวนะครับ
หนึ่งพลานชัยนะครับ
ครับปีนี้ได้รับความขอบคุณจากคณะ
มือแรง นะครับอ่ะมาเหมือนมาซื้อน้ำกันเด้อพี่น้องนะครับ
ผ้าป่าหลายสายด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ในหมู่บ้านหรือว่าต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับที่มาร่วมกันนะครับ
อยู่ที่วัดบ้านเมืองจันทร์นะครับตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรี
ในส่วนของการทำบุญผ้าป่า
สะเกษเฮานะ
วัตถุประสงค์ของบอก
ช่วงนี้กำลังนับยอดผ้าป่านะครับอ่ะพี่น้อง
วัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อสร้างศาลาการประเรียนนะครับที่ท่านทั้งหลายได้มองเห็นอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับตอนนี้ศาลาก็คืบหน้าไปมากนะครับราคาของศาลานะครับที่สร้างก็ประมาณสิบสองล้านนะครับสิบสองล้านตอนนี้ก็ได้ดำเนินการไปก็
นะครับ ทีมงานกำลังเร่งไม้เร่งมือนะครับช่วงนี้นะครับบรรยากาศ
ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ใหญ่เนาะเจ็ดสิบแปดสิบ
มื้อนี้ดีนะครับ
ก็ประมาณเจ็ดถึงแปด
เปอร์เซ็นต์
อาจสิอบเอาในจักหน่อยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้ก็
ของสงกรานต์เฮา
ค่าใช้จ่ายทางวัดก็จ่ายไปแล้วนะประมาณสิบล้าน
นะครับ มาปีนี้พี่น้องครับอ่าได้จัดได้เนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็น
นะครับเดี๋ยวประมาณอาจ นะครับ มูลค่าสิบสองล้านอาจจะไม่เสร็จนะครับบางทีอาจจะมี
อ่า เป็นปีที่ อุดมสมบูรณ์พี่น้องนะครับจากโควิด
ค่าเครื่องนะครับอาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ
พี่โรเบิร์ตที่ไหนพี่โรเบิร์ต
นะครับ สองพันสิบเก้านะครับอ่าที่ผ่านมาแล้วนะครับสองสามปีบ่ได้
เอาเลยไหม เอาคณะกรรมการกำลังนับ เอาเอาเลยเนาะ
บ่ได้มีเนี่ยนะหมอลำลงนะครับ
ถ้าพร้อม ครับจะได้จับฉลากนางรำนะครับ
แต่ก็จัดทุกปี
ถ้ามีก็มาเลยนะครับ
แต่มาปีนี้นะครับ มีหมอลำนะครับอ่ะมีหมอลำ
จับฉลากตอนไหนตอนนี้เลยไหม
ครับตอนนี้เลยขณะที่รอ
ให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ม่วนได้ซื่นมือแรง
อ่ะจับฉลากโรเบิร์ตโรเบิร์ต เข้ามาด้านในเลย
นะครับมาเตย นำกันเด้อนะครับ มาเตยโซตายนำกันซอดแจ้งนะครับ มือแรงนะครับ
คุณพ่อสดศรีหรือเปล่า ใช่ไหม คุณพ่อสดศรีผู้ประสักบ้านไผ่เก้าร้อยบาท แมนบอไอบอ
กับบรรยากาศเวลานะครับช่วงนี้สิบห้านาฬิกาครึ่งพี่น้อง
สดศรีเนาะ กันโทรไอสไตเดอร์
เหลืออีกสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมง
คือเป็นห้างก็ไม่เดี๋ยว บดิงไปดอนเด็กไปว่าไกลบดิงเกิดปลอดในบุเกิดปลอดในเกิดเกิด
นะครับอ่ะ พร้อม check sound นะครับสามชั่วโมงพร้อม check sound นะครับอ่ะหมอลำคำฝนรวมมิตรนะครับมื้อนี้หักเครื่องเสียงดีดีพี่น้องปีนี้นะครับ
นะ สมศรีบอก อ่อนศรี
มาตรฐานเลยนะครับ
บ้านไผ่เด้
พอวิทูลว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ
นามสกุลภูมิศักดิ์
เครื่องเสียงนะครับเวทีเครื่องเสียง
นะ
ระบบไฟเสียงสีเสียงปีนี้อลังการงานสร้าง
อ่าเดี๋ยวมอบไม้ตรงนี้ให้กับโรเบิร์ตนะครับในช่วงจับฉลาก
นะครับตอนนี้กำลังสร้าง กำลังสร้างเนี่ยนะหัดเล่นมากนะครับ <laughs> ให้พี่ให้น้องได้มาชมนะครับ มือแรงเอานะครับอ่ะ
คุณอะไร
มาเบิ่งนี่หมอลำแล้วก็ได้บุญเด้อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งหมอลำแล้วก็ได้บุญนะครับ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับมื้อนี้
คุณทิพย์นะครับถ้าผิดขออภัยนะครับสี่พันสามร้อยเก้าสิบบาท
สุดยอดหมอลำนะครับทำนองขอนแก่นนะครับ แต่ว่าปีนี้หัดจักเล่นเรื่องหยังน้อพี่น้องนะครับอ่ะคอยติดตามมาเด้อนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเล่นหันน้ำตาเซาเนี่ยนะบัวค่ำนะครับ มาปีนี้อ่าคอยติดตามเบิ่งนะครับ ว่าสิเล่นเรื่องใดนะครับ ให้พี่น้องได้มาม่วนมาเตือน
สายต่อไปนะครับผ้าป่าจากชลบุรี
ได้มาเบิ่งได้มาแย่ง
คุณสุดา
ได้มาเฮ็ดบุญ
ลินผู้มีศักดิ์นะครับ
เฮ็ดทานนะครับ อยู่นำกันนะครับ
หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับขอ
หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับ เป็นงานระดับอำเภอนะครับอำเภอเมืองจันทร์นะครับ
สา ธุ
แบ่งเขตแล้วก็แบ่ง แบ่ง วัฒนธรรมนะครับสามตำบลนะครับอ่าทางตำบล
ครับช่วงรายการที่รอ
ตำบลเมืองจันทร์คือเนี่ยนะเป็นงานไหว้พระธาตุวัดเมืองจันทร์
คณะกรรมการตรวจเนาะ ป่ารวมญาติปีนี้เราเท่าไหร่ครับ
นะครับ สักการะพระเจ้าใหญ่นะครับ
ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะอาจารย์ตรวจเนาะ
อ่าตำบลทับโคนเป็นประเพณีบุญบั้งไฟนะครับบั้งไฟแสน
วันนี้เรามีคณะกองยาวมาร่วมกับพี่น้องบ้านเราครับมีนางรำทุกหมู่บ้าน
นะครับอ่า
มารำนะครับก็ชวนพี่น้องสนุกสนานนะครับก็จากเรา
ทาง ตำบลหนองใหญ่ เป็นประเพณีลอยกระทงนะครับตำบลหนองใหญ่เนาะพี่น้องนะครับ
ชวนสาพยนตร์มีรางวัลให้กับคณะนางรำ ทุกท่านนะฮะรางวัลที่หนึ่งเราจะมี
ผ้าไหมนะครับผ้าไหม
ผ้าไหมนะครับผ้าไหม จากบุรีรัมย์มุสลิมนะครับสวยงามมากนะครับ
ผ้าไหมบุรีรัมย์ผ้าไหมสุรินทร์อย่างดีนะครับ เดี๋ยวละสามสี่พัน